มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ เหรียญมหาปราบนะครับวัดจุฬามณีนะฮะหลวงปู่หมุน ปลุกเสก มหาปราบ เป็นขอบสตังค์นะครับต้องเล่น เป็นขอบสตังค์เท่านั้น มหาปราบหลวงปู่หมุนเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท เหรียญหลวงปู่แสนเนื้อเงินนะครับเลขโค้ดสี่ศูนย์ เลี่ยมกรอบ เลเซอร์นะครับกรอบเลเซอร์กรอบไมคอน เนื้อเงิน หลวงปู่แสน ปีหกศูนย์ บ้านหนองจิกนะทันตัว หลวงปู่นะครับ หลวงปู่แสนเนื้อเงิน เอาสักพันสองแล้วกันนะพันสองสวยๆ เหรียญเงินหลวงพ่ออุ่น วัดตาลกงนะครับต่อโค้ดงอเนื้อเงิน จังหวัดเพชรบุรี เนื้อเงินหลวงพ่ออุ่น เหรียญทันตัวนะครับเอาพันห้านะฮะเนื้อเงินพันห้าร้อยบาท เหรียญนวะหลวงพ่อตัดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงพ่อตัดกล่องเดิม นวะหลวงพ่อตัดวัดชายนา ต่อโค้ดที่สังคติ เลขโค้ดสองร้อยแล้วก็ตอกดอหนูตอกเนื้อเป็นเนื้อนวะนะฮะ เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อตัดนี่เอาพันสองนะครับพันสองร้อยบาท เหรียญห้าแชะหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับ ห้าแชะ หลวงพ่อเพี้ยน ห้าร้อยบาทเสมานอนกล่อง ผิวลุ้งประหลอดมาครบนะห้าร้อยบาท เหรียญพ่อวัดดอนตันนะพับพานะเก้าร้อยบาท เหรียญพับพาปีหนึ่งเก้า หลวงพ่อวัดดอนตันเก้าร้อยบาทพับพานนทบุรี ใต้ฮ่องกงพิมพ์เล็กนะครับสามร้อยห้าสิบนะใต้ฮ่องกงพิมพ์เล็กหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกปีสองสองกระไหลทองกรรมการ เหรียญพ่อทองสุข หลังพระปิดตานะครับ พ่อทองสุขวัดสะพานสูงหลังพระปิดตาปีสองศูนย์ห้าร้อยบาท พระ เนื้อว่าน พระยายเขียดเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสก พระยายเขียดปีศูนย์ห้า เนื้อว่านนะเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อพานตะกรุดไขว้หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง เหรียญตะกรุดไขว้หลวงพ่อพานวัด โป่งกระสัง นะผิวแดงสวยๆแดง ผิวลุ่งอมแดงออกแดงนะครับเอาพันห้านะครับบล็อกธรรมดา พันห้า พระครูสุพจน์เจ็ดชั้นนะครับเจ็ดร้อยบาท พิธีชินราชอินโดจีนนะครับพระครูสุพจน์ เจ็ดร้อยบาท หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพร้อมกล่อง ปีหนึ่งห้าปู่โตปลุกเสก ไฟสวยๆพันสามร้อยบาทนะครับพันสามร้อยบาท ปู่โตเสกปีหนึ่งห้านอนกล่อง หนึ่งพันสามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้านั่งผ่านเนื้อนวะโลหะเก้าร้อยบาท เก้าร้อยพ่อเมียน วัดโพกบเจ้า เก้าร้อยบาทเลขโค้ด สองหกหกศูนย์ ปิดตาหลวงปู่หงเนื้อผงใบลานฝังตะกรุดเงินสองดอก ห้าร้อยบาทนะครับ ปิดตาเสาห้าห้าร้อยบาท พระรอดละโวหลวงพ่อเดิมปลุกเสกเนื้อเขียว เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาทเนื้อเขียวเจ็ดร้อย พระชัยวัดหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปีหนึ่งหก ก้นจานนะ ก้นจาน ชัยวัดหลวงพ่อเอียนี่เอาพันสามร้อยบาทนะครับวัดบ้านด่าน นางพญาหลวงปู่โต๊ะ นะ พิมพ์มีหน้ามีตานะครับ นางพญาเนื้อดิน หลวงปู่โต๊ะพิมพ์มีหน้ามีตาเอาหนึ่งพันบาท จันลอยหลวงพ่อเต๋คงทอง เก้าร้อยบาท จันลอยพ่อเต๋เก้าร้อยบาท เหรียญรุ่นสองหลวงปู่เหรียญ หลวงพ่อเหรียญนะฮะ วัดบางละหงจังหวัดนนทบุรีรุ่นสอง ประสบการณ์นี่มากมายนะครับเราของไม่มีนะนานๆจะออกมาสักเหรียญ ปีสองห้าสองหนึ่งทำบุญอายุแปดสิบเอ็ดปี หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับปู่เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยบาท พระพุทธชินราชปีหนึ่งห้านะครับพ่อกวยเสก งานพุทธสมาคมพิษณุโลกปีหนึ่งห้า หลวงพ่อกวยร่วมเสกปุโตะเสกนะครับเอาสามร้อย ยี่สิบห้าศตวรรษไม่มีเข็มนะครับบล็อกเนื้อเกิน ที่รัศมีเนี่ย ไม่มีเข็ม เนื้อเกินเลี่ยมกันน้ำแล้วเอาพันสี่ร้อยนะครับจมูกโด่ง หนึ่งพันสี่ร้อยบาท จมูกโด่งสวยๆหน้าคู่ เหรียญหน้าคู่หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับเลี่ยมกันน้ำ ให้แล้ว ปีสองศูนย์นะครับเอา สองพัน บาท หน้าคู่หลวงพ่อเต๋เนื้อทองแดง ผิวมันปู สองพัน บาท เหรียญ หลวงปู่หนูนะฮะเหรียญแปดสิบสี่ปีหลวงปู่หนูตอกโค้ดสองสาม ตอกโค้ดดอกจัน ซ้ายมือนะครับ หลังหนุมาน สวยๆเลี่ยมกันน้ำแล้วพันสามร้อยบาทนะฮะ สามเหลี่ยมหลวงพ่อลีวัดอโศกรามนะครับเอาเจ็ดร้อย เนื้อดินสวยๆ พระกุเจ้ามูลนะฮะพิมพ์รัศมีหลวงปู่สุขบุกเสกสองสี่หกศูนย์ แปดร้อยบาทนะครับกุเจ้ามูล ปิดตา วัดพับพานะครับพิมพ์ปลุกเสกสามร้อย นะเนื้อผงน้ำมัน ปูทิมปลุกเสกสามร้อยบาท กีบบัวหลวงปู่ทวด รอสอสองร้อยนะครับ รอสอสองร้อย สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อ สาครนะครับขี่เต่า ขี่เต่าหลวงพ่อสาครนอนกล่องห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท โภคทรัพย์นะเหรียญโภคทรัพย์ชื่อรุ่นสวยๆเนื้ออัลปาก้าห้าร้อยบาท โภคทรัพย์เนื้ออัลปาก้าพ่อสาครห้าร้อยนะใครสนใจก็ ทักไลน์นะ ไอ ดี ไลน์ A P A L V E T นะ เฟซบุ๊ก ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงกับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ